ยกได้คนเดียว
ห่านผู้เดียวก็ขึ้น
โอ้
โอ้เอาผู้เดียวเลยพูด
โอ้โอ้ติ๊กกระบอกออกเนาะบีบขาครับอ่อนอยู่เด้อระวังเด้อ
นี่เรื่อง
เอาเข้าในห้องเมียแม่ออฟเข้าในห้องเมียออฟ
เออ คืออย่างเดียวแม่นบ่ความเลยเนาะ
เออยังว่ายี่สิบห้านี่สั่นกว่ายี่สิบเจ็ดอันยาวกว่า
นี่นะ อ๋อมันแม่นบ่
เออ ฟังผมยี่สิบเจ็ดฟังหนึ่งยี่สิบห้าเลย
มามาเอามาอย่าขึ้นถึง เอาขึ้นมาใส่ได้ก็รู้
เออยกเกินก็เอายกกันไหม
บออยู่หันละ
ยกกันยกได้กว่านั้นไป
อยู่หันละอยู่หันละผมเอาผู้เดียวก็ได้อยู่เท่านี้นะ
โอ้ซ้ำนี่
ปล่อยเด้อ
ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบห้า
มีตีลุงแล้วเนาะเฮ้ยมันเล็กดาดได้เนาะมันแดดนะ
อืม
เล็กดาดถ้าไม่ใส่ถุงมือนะ
อืม
มันเด็กเหล็กร้อนไง
ร้านเล็ก
อย่างเงี้ย
อันป้องข้างในนั่นเด้สะเมื่อคืนก็ยังได้วัดก่อนมันบ่
เอ้ยแม่นบ่เสียด
แม่นห่วย
ห้าไม่ได้บ่เดี๋ยวสุกซะก่อน
โอ้ยมันบัดไหนของมันวะ
มันไปสุก
เจ้ากับวัดเบิ้งเจ้ากับวัดเบิ้งยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบห้าห่วย
มันตาไปถือก็ขึ้นไปเชื่อเบิ่งดูสิ
โอ้ตายแท้อีโพคำใหญ่เลยบัดเลยพี่
เจ้าตัววัด
ลุงพี่ชัยโทรมา รับสายนะ
ตัวอะไร
พี่ชัย
เออ
จะมาก่อยปูนมาที่มามาเอ็ดโลดนั่นนี่
เจ้าตัววัดอะ เมตรยี่สิบเจ็ดวันบ่
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ครับ
เจ้าจะวัดให้ผม
ครับ ครับลุง ลุงไอ
สามสิบห้าตัว
อะไรนะไออิฐบล็อกอะ
สามสิบห้า
ลุงสั่งหรือยังผมผมผมจะสั่งเข้าไปสองร้อยสี่
มันยังสิมาติดอิฐบล็อกต่อบ่
สามสิบห้า เมตรสิบเซนบ่นะ
อิดบอกมาแล้วบ่ลุงลุงพลรับโทรศัพท์แม่
ฮะ
พี่เสือพี่เสือถามลุงเลย
บ่ต้องถามนี่กำลังสิเกิดเว้าอยู่
ถ้าลุงยังไม่ได้สั่งผมจะสั่งเข้าไปสองร้อยสี่สิบก้อน
มันถึงบ่พี่
ถึงแล้วลุง มันล็อกหนึ่งสามสิบห้าหกหกล็อกนะทั้งหมดอ่ะ
เหลือห้าล็อกเปิดเปิดทางไว้ครับเปิดทางไว้ล็อกหนึ่ง
หนึ่งสองสามเหลือห้าล็อกเหรอครับ
เปิดเปิดเปิดไว้ล็อกหนึ่งเปิดไว้ทำทางเข้าฝั่งด้านหลัง
พอเอานี่ไปอยู่ในเพื่อนดีเจตัดไป
ใช่ไหมครับ
นี่นี่เอานี่ไป
ครับ
เอางั้นโอเคผมหักออกไปก็เหลือสองร้อย
ไม่จีกไม่จีก
ห้า
ให้เพื่อนดีเจตัด
สิบก้อนครับ
สองร้อยสิบก้อนก็เอาปูนก่อมาด้วยเด้อ
ผมก่อเอามันล็อกล็อกละถุง ก็เอาไปอีกสี่
เออเออพี่เอาปูนกาวให้ค่อยด้วยเด้อปูนกาวมาปะมาถุงหนึ่งครับ ไอ้ปูนปูนกาวสองถุงก็ได้ โอ้ยปูนกาวกาวจะแนวกาวจะแนวพูดผิดโอเคโอเค สีซีเมนต์นี่แหละ สีซีเมนต์เลย สีแผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ดเนี่ยสีเทาอ่ะ เอามาสองถุง ว่าจะยี่ผ่าได้สามสิบผ่าพุ่น
เออ
เฮ้ยเออนอนเออนอนมันกูได้ยี่ผ่าอยู่พี่
เบิ่งอยู่ สามสิบห้า
เจ้าตัวข่อย
โธ่
ตลับเมตรมันตัวข่อย
เฮ้ยเอาเล็กขึ้นมาทาบกันไหม
อันนี้เหล็กกระซัดไว้อยู่อันนี้
เฮ้ยอ่ะใจลอยน้ำแมวอยู่บ่ ก็เพราะว่าเพิ่นเป๊ะอยู่ก็ได้
คนตาไล่คนตาไล่ขอขอโทษขอขอโทษ
ยี่สิบเจ็ดไม่แม่นบ่ก็เบอร์ฟังทางนะยี่สิบเจ็ด
ว้ายมันเบื่อจนว่าน่าเกลียดเนาะมันแมนอยู่บ่มันสิมาหลอกตากันนะกระโดดแท้เอาสองเส้นมันมันน่าหลอกตาอะไรปะนะเอานี่เด็กนี่
เอาวางลงเลย
เล็กคอยจะบ่งอเลยฟาดลงไปนะ
มีสลอยอยู่มาหมามันนะน้องเหินเสือ
อู้ เป็นเสียบใส่มางอ
หมาล็อกโคล็อกเคอยู่ในนั่นบอก
ยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดมันสองเส้นมันคือว่า
โอ้ยโซนบ้านเขาเลยเนาะมันเรียกว่า